สวัสดีค่ะ พบ Laili shop นะคะ ทุกๆวัน 10 โมงเช้าถึง 11 โมงนะคะ มาพบกันในช่อง YouTube นะคะ วันนี้ได้นำเสนอชุดนอนนะคะ ชุดนอนแบบทิ้งตัว หรือที่เราเรียกกันว่าชุดนอนค้างคาวนะคะ วันนี้ได้นำเสนอ 2 แบบนะคะ แบบสั้นก็คืออันนี้ความยาวอยู่ที่ 44 นิ้วนะคะ อกฟรีไซส์นะคะ 46 ขึ้นไปเลยค่ะ หน้าอก สวมใส่สบายนะคะ เป็นชุดนำเข้าจากอินโดนะคะแบบสั้น 44 นิ้วนี่มี 2 สีนะคะ คือสีนี้นะคะ กับสีแดงดำ เดี๋ยวเราจะนำเสนอให้ดูนะคะ ราคาชุดละ 350 บาทนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครสนใจสีไหนแบบไหนนะคะ ทักแชทเลยได้นะคะ 0826451301 นะคะ แอดไลน์มาคุยได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงดำนะคะ คอกลมนะคะ อันนี้เป็นตัวสั้นอีกตัวหนึ่งที่รีโชว์เมื่อกี้สีเหลืองนะคะ อันนี้คือแดงดำนะคะ ความยาวนะคะ อยู่ที่ 44 นิ้วนะคะ หน้าอกฟรีไซส์นะคะ 46 ขึ้นไปนะคะ อันนี้คือแบบสั้นนะคะ อันนี้เป็นแบบยาวนะคะ อันนี้ความยาวของชุดนะคะ อยู่ที่ 50 นิ้วนะคะ คอกลมเหมือนกันนะคะ ลักษณะเป็นชุดลำลองหรือชุดนอนทิ้งตัวนะคะ หรือที่เรียกกันว่าชุดค้างคาวนะคะ อันนี้แบบยาวนะคะ ราคาชุดละ 350 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทเลยลีนะคะ แบบยาวเลยลีมีนำเสนออยู่ 4-5 แบบนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทมาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ สีแดงออกส้มนะคะ สวยนะคะ ดูใกล้ๆเลยนะคะ สีแดงส้มนะคะ อันนี้ออกน้ำตาลเลือดหมูนะคะ แล้วก็มีลายดอกไม้นะคะ สวยนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทเลยได้เลยนะคะ ความยาวอยู่ที่ 55 นิ้วนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ เหลืองใบไม้แล้วก็มีจุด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 นะคะ สวยนะคะ ผ้าทุกชิ้นทุกชนิดนะคะนำเข้าจากอินโดแท้นะคะ รับรองค่ะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทเลยได้นะคะ 0826451301 นะคะ แอดไลน์ได้เลยค่ะ สีม่วงค่ะ สีม่วง สีม่วงมีลายส้มทางลงนะคะ สีม่วงนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ